สวัสดีนะคะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็ มีของนะคะมาเซอร์ไพรส์นะคะ แม่กำไรนะคะ อ้าวถอยไปไหน เขาบอกว่าสิมาเซอร์ไพรส์ก็จังถอยไปถึงนี้เอาไปแล้ว ไม่อยากได้บอกของเซอร์ไพรส์นี่ โน่น ถอยไปไหน ย่างมาเถอะ
ขับก่อนเร็ว
ดูเขาค่อยๆเดินมา
ขับก่อน
ไป
ขับก่อนเร็ว
โอ้ย โอ้ย
ปูสาดดูป่ะปูสาดเนาะ มาเรียบง่ายเรียบง่าย แบบติดดินนะครับโอ้ติดทางอีกตัวนี้ โอ้โห เอาเล็บไปคล้องตัวนี้
สิเฮ็ดแนวใดกัน สิว่ากันเฮ็ดแนวใด
ปูสาดนอนเวน
อุตส่าห์นอนเว้นโอ้แม่กำไรจะนอนแทนแล้วดูนะคะเนาะ เอานวดนวดหน่อยเร็วนวดหน่อยเร็ว
ขับก่อนเร็ว ขับดีๆขับเร็ว
ยกขาด้วยวะยกขาด้วย ยกขาด้วย เอ๋
นี่นะครับมาวันนี้ก็
นี่นะของเซอร์ไพรส์แม่กำไรมาแล
มา นะครับมา
้ ว
โอ้ยนั่งกันเถอะ
แม่กำไร คอยอดใจบ่ไหวก่อนเด้คอนศิล
นี่ก็มาแกะของฝากนะครับ ยังไงครับนี่ สงสัยจะถูกกินแล้ววะนี่ นี่นะครับก็สวัสดีนะครับ
สะกิดหน่อยนะสะกิดก่อน
อันนี้เป็นของคุณแม่ปิยบดีนะครับนี่ ท่านส่งมาให้นะรอบแรกเป็นยังไงรอบแรก ครับ
ท่านส่งมาให้รอบที่สองนะคะ
มา ครับ
ส่งมาให้แม่อ้วนค่ะเห็นแม่อ้วนชอบ
นะ เรามาแกะกันทีละกล่องเลยนะครับนี่
ค่ะจากแม่ FC นะคะแม่ปิยัวดีนะคะโอ้ยแม่กำไร
คร บ โอ้ย น้องตัง
เร็วๆแน่เร็วๆแน่พุ่นว่า
ตังก็ไม่มาด้วยนะครับน้องตังนี่ ก็อากาศร้อนนะครับนี่ฝนจะตกแต่อากาศร้อนนะครับ
โน่นโน่นโน่น เอ้ย เร็วๆเด้อตีหัวเจ้าได้พอทีนี้
โอ้ นี่ก็เป็น
<laughs> มึงทำหน้าทำตา ดูนะเดี๋ยวก็ทำหน้า
ขนมข้าวโพดนะครับนี่
นี่นะหน้าของเขา
ขนมข้าวโพดนะครับนี่
นี่นะคะขนมข้าวโพดนะคะ
ลังแรกก็ อันลังแรกก็สองอันเลยนะครับนี่
ครั้งแรกสอง
ครับ
ห่อใหญ่ๆนะคะ
สองห่อใหญ่ครับนี่ มาแกะลังที่สองกันนะครับนี่ ร้อนนะครับร้อน นี่นะครับ ลังที่สองครับ
ไหมโชว์รังแรกใหม่ค่ะโชว์รังแรกใหม่
นี่นะครับลังแรก สองอันนะครับนี่สองห่อนะครับ
สองอันนะคะสองห่อใหญ่ๆเลย
ครับก่อนวะ
เอ้
ว้า
ยเสียงดีมากเก็บไว้ก่อน
น้องตังมาเร็ว
มาแกะรังที่สองเดี๋ยว
อันนี้เป็นลังที่สองนะครับนี่
ไข่ กินไหม
กินไหม
No.
เฮ้ย โอ้หลังนี้ก็ได้3นะครับเมื่อกี้ได้2นี้ได้3นะครับนี่
หลังนี้ได้
เฮ็ดนะเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
สามห่อใหญ่นะคะ
3ห่อใหญ่นะครับนี่ ก็ไม่มีจดหมายน้อยนะครับ
มันจะไม่น้อย
อ่ะเราไปเอานี่มาให้เอากระมังให้ไป
โอ้ นู่น แม่กำไรก็หิวแล้ว แกะวะแกะวะเพิ่นว่านี่แกะปองนี่
แกะมองนี้ที่ แกะมองนี้บ่นี่นะครับนี่
หลังที่สองได้3ห่อนะคะ
ครับ ประมาณนี้นะ โอ้โห เราไปกระมังไหนพอแล้วเรากระมังเร็ว
เดี๋ยวจะแกะให้แม่กำไร เดี๋ยวจะแกะให้แม่อ้วนของเราชิมนะคะนี่
กระมังใส่กระมัง
เดี๋ยว
<laughs> เบิ้งมือเพิ่นไหม อดใจไม่ไหว
แตะหน่อยแตะใหญ่อยู่เนี่ยโอ้ย
<laughs> อดใจไม่ไหว
คร
ดูปัลายงวงเขาดูปลายงวง
บ
<laughs> เอาซอยกันดึงเอาซอยกันดึง <laughs> เอาเร็วๆซอยกันดึงเร็ว
เร็วเร็ว
ที่นำมาคุยก่อน
<laughs> ถือไม้อีกแล้วถือไม้อีกแล้ว
โอ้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  โอ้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 ฟาดหัวซะเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวมีดมันจะบาดมือ
คนกับเท้าเนาะ
<laughs> ช้างก็หิวคนก็รีบนะคะตอนนี้
แต่ว่าเฮ็ดยังซ่าเฮ็ดที่นก เฮ็ดอีหยังเยอะซ่าเท่ หิวก็หิวหอมก็หอม ยังก็บ่ได้กิน
<laughs>
อ่ะเอาเร็วเร็วลาไปกระมังไหมกระมังเร็วอยู่ใส่กระมังเลย
บอมี่
อยู่ทางใต้คุณใต้คุณ
โอ้ย
อยู่ทางใต้คุณอยู่ใต้ของง่วงเลย
คือความลีลา
มามุด
เดี๋ยวเราไปเอากระมังเทใส่ให้นะครับนี่ ลาเบิ้งดีๆเด้อ เฮ้ย นี่นะครับใส่กระมังให้ก่อนครับ
จะเทใส่กระมังให้แม่อ้วนนะคะ
ได้
ดูก็จะหยิบเอาเองในถุงบ่ เทใส่กระมังเลยนู่นมีการชิมก่อนอีกบนเดี๋ยวนี้เขา
นี่นะครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
ค่าแกะบ่ ค่าแกะบ่ <laughs>
อีกห่อหนึ่งนะครับนี่
อีกห่อหนึ่งนะคะให้ชิมไปก่อนวันนี้นะคะ1แพ็คนะคะเนาะ
ครับ ก็ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะคร
ตัวัมาอีก
บที่ท่าน ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ครับก็ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับนี่ ก็คิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนานะครับ ขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ท่านส่งขนมมาให้นะครับนี่
ปลาตรง
ก็ให้แม่กำไรได้ทานนะครับ ก็น้องตังก็จะได้ทานด้วยกับแม่กับแม่กำไรนะครับ คู่กันเลยนะครับนี่
ดินมันบอ แต่มันบอมีน้ำเลย
ครับ
ดิน
โน่ได้กินแล้วจกอย่างเดียวนะคะทางโน้น
ครับ
แต่มันบอมีน้ำ
โอ
ต้องลวก้สิ
ทีนี้ก็ชิมนะครับนี่
นี่นะคะ โอ้โห คำใหญ่แท้
คำบูมคำบูม
อึบโอ้โยนใส่ปากเลย ฮึบ <laughs> เอาตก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  เอาดมเห็นไหมเอา
โอ้ย
เอ้ยโดนแล้ว
ขี้ไหล
นี่นะ โอ้ดีใจถึงกับฉี่แตก <laughs> โอ้
เตี้ยแตกด้วยแล้วก็ขี้ไหลด้วย
ได้กินขนมหวานๆถึงฉี่แตกเลยนะคะนี่
ไปหนูเลย
มาเร็วมาเร็วขนมยังเหลือนะเนี่ย
โลโลพี่จำ
นะคะ จีเสร็จก็มาต่อกันเลยดูนะคะหนู ตรงเป๊ะนะคะหนูเข้าปากเรียบร้อยดู
ลึงเป้าแล้วก็โยนใส่ปั๊บ
นี่นะคะแซ่บมากนะคะแม่กำไรบอก
แบบดูดิ
ดูควานสิงก็กินโชว์ นี่นะคะ
นี่
ขอแบ่งน้ำเน่ แม่กำไรบอกว่าไม่พอ <laughs> ขอแบ่งกันแล้วนะคะโน่นนะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะไปยังท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะคุณแม่ปิยวดีนะคะเนาะที่ ส่งขนมนะคะมาให้กับแม่อ้วนนะคะ
ครับ
ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะธุรกิจการ งานนะคะการ
งานการค้าก้าวไกลนะครับ
ค้าค้าขายนะคะก้าวหน้าก้าวไกลนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะคะ
ครับ
เงินทองไหลมาเทมาสาธุบุญนะคะกับคุณแม่ปิยวดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>